นะครับถึงแม้
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ
ยัง
Technical Focus นะประจำวันที่
แต่ถ้าเรามอง
6 ตุลาคมนะครับนี่ผมกมลเดช ชูจิตต์นะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยทางด้านเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็ SET Index นะปิดที่ 1,452.55 จุดนะครับบวกไป 1.3 จุด หรือว่าบวกไป 0.09% นะครับปริมาณการซื้อขาย 43,119 ล้านบาท ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ฟื้นตัวกลับขึ้นมาบวกได้นะครับแต่ก็ ยังเรียกว่ายังไม่ได้พ้นขีดอันตรายมากนัก เนื่องจากว่าตัวของ Key Level หรือว่าระดับที่มีนัยสำคัญคือที่บริเวณ 1,461 จุดนะครับจำเป็นที่จะต้อง ฟื้นตัวกลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณดังกล่าวให้ได้นะครับก็ปัจจุบันยังต่ำกว่าระดับดังกล่าวอยู่ เพราะฉะนั้น การฟื้นตัวนะครับหรือว่าการลุ้นฟื้นตัวขึ้นไปยัง พอมีโอกาสที่จะลุ้นได้อยู่ แต่ว่าต้องเริ่มระมัดระวังแนวต้านที่บริเวณ 1,461 แล้วก็ 1,470 นะจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะสำหรับวันนี้นะครับ ตัวของ SET Index เองก็เมื่อวานปิดในลักษณะที่คล้ายๆกับ spinning top ก็คือตัว body นี้มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ เรียกว่า แรงซื้อแรงขายนั้นค่อนข้างจะเริ่ม balance กันเหมือนกันนะครับ ตัวของ ตัวการเร่งขายออกมาในรายตัวนั้น มีให้เห็นน้อยลงนะครับ ตัวของ แนวรับจะขยับขึ้นมาที่ 1,443 1,435 จุดนั่นเอง นี่ก็ เป็นภาพ SET Index นะครับ ตัวของ SET 50 เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็พยายามที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ตัวของ SET 50 แนวต้าน 893 896 ยังเป็นระดับที่ต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับ ตัวของแนวรับ 880 872 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น SET 50 นะครับ ตัวของตาราง Indicators นะครับ SET Index นะปิดที่ 1452.55 ยังคงเป็นการเล่นต่ำกว่า EMA 10 วันที่ตอนนี้อยู่ที่ 1475 นะครับ EMA 50 วัน 1517 แล้วก็ EMA 200 วันอยู่ขยับลงมาที่ 1,556 จุด ก็ จะเป็นแนวต้านหลักๆของ SET Index นะครับ ตัวของ VWAP 1448.8 นะเมื่อวานก็ยังคงปิดเหนือระดับดังกล่าวก็เป็นโมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นนะครับ RSI ค่อนข้างที่จะ oversold อยู่นะครับ อยู่ที่ระดับ 25% Modify Sto ฟื้นตัวขึ้นจากวันก่อนหน้านะครับ แต่ยังอยู่ในระดับ oversold อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับในระยะสั้นนะครับ ตัวของปริมาณการซื้อขายยังขยับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 วันนะครับ อันนี้ก็ แสดงถึงความไม่ต่อเนื่องครับของปริมาณการซื้อขาย เพราะฉะนั้น มีความสำคัญนะครับสำหรับเรื่องของปริมาณการซื้อขายเนื่องจากการฟื้นตัวจำเป็นที่จะต้องใช้แรงผลักดันของ volume นะครับ ตัวของ MACD ยังคงลบอยู่นะลบ 22 จุดนะอันนี้ก็เป็น bearish นะแต่ว่า เครื่องมือโดยรวมนะครับก็เป็นลบ 6 จาก 9 เครื่องมือนะครับแต่ก็ดีขึ้นมาจาก 2 วันทำการก่อนหน้าที่เป็นลบทั้งหมดเลยนะครับตัว SET 50 887.91 ยังคงเล่นต่ำกว่า EMA 10 วันอยู่ที่ 903 EMA 50 วัน 930 EMA 200 วันอยู่ที่ 948 ก็ยังคงเป็นการเรียงตัวลงกันมาอยู่นะสำหรับตัวของ EMA ตอนนี้ก็ยังเป็น bearish sentiment อยู่ ตัวของ VWAP 884 นะเมื่อวานก็ยังปิดเหนือระดับดังกล่าวก็เป็นโมเมนตัมเชิงบวกระยะสั้นสำหรับ SET 50 นะครับตัว RSI oversold มากนะครับตัว Modify Sto ก็ เรียกได้ว่า ฟื้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ยังอยู่ในระดับ oversold อยู่นะครับปริมาณการซื้อขาย ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยไปถึง 35% นะครับก็ อันนี้ก็เป็นความไม่ต่อเนื่องนะครับอย่างที่เรียนไปเช่นเดียวกับ SET Index นั่นเองนะครับตัวของ MACD ยังติดลบอยู่ 14 จุด นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือเองก็ยังคงเป็นลบ 7 ใน 9 เครื่องมือนะก็ ถือว่าแรงกดดันใน SET 50 ก็มีค่อนข้างที่จะมากนะครับตัวไป แรงขายยังคงวนอยู่ในกลุ่มหุ้นใหญ่เป็นหลักนะ ตัวของคาดการณ์แนวโน้มวันนี้นะพอแท่งเทียนปิดได้คือปิดบวกได้แล้วก็มีลักษณะเป็น spinning top ก็ยังลุ้นฟื้นตัวอยู่นะครับแต่ว่าให้ระมัดระวังแนวต้าน 1461 1470 นะครับแนวรับก็ขยับขึ้นมา 1443 1435 นั่นเองนะครับตัวของ SET 50 นะครับระมัดระวังแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับก็893 896 นะครับแนวรับก็ 880 872 นะครับ สำหรับนักเก็งกำไรนะครับที่สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้ก็เน้น selective buy ในรายตัวเป็นหลักนะครับตัวของ หุ้นนะครับที่คาดว่ายังพอที่มีสภาพคล่องแล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาเก็งกำไรอยู่ก็ BBL TCAP TISCO นะครับ JMT สวัสดิ์ CRC CPO SAPPE ICHI แล้วก็ SNNP นั่นเองก็ ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มคล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้นั่นเองนะตัวของ โฟกัสในอุตสาหกรรมก็เป็นกลุ่มค้าปลีกนั่นเองค้าปลีกเองก็จะเห็นว่าเริ่มมี technical rebound เกิดขึ้นนะครับก็เป็นการเล่นกับเรื่องของ technical rebound นั่นเองนะครับก็ การซื้อก็ยังเป็นลักษณะของการ trading อยู่นะครับแล้วก็ อาจจะมีหุ้นในรายตัวที่มีการฟื้นตัวนะครับก็ติดตามรายละเอียดใน paper ได้นะครับตัวของ Stock in Trend วันนี้ JMT ICHI SABINA แล้วก็ TISCO นะครับตัวของ Trading Buy จะเป็นสวัสดิ์ SNNP EPG แล้วก็ดูโฮมนั่นเองไปดูตาราง Trading Buy กันก่อนนะครับตัวแรกสวัสดิ์นะครับปิดที่ 14.25 นะครับเป้าหมายระยะสั้น 45.5 47 บาทนะครับต่ำกว่า 12.25 ก็ต้องพิจารณาตัดขาดทุนนะครับ SNNP ก็เริ่ม มี Technical Rebound ขึ้นมาปิด 21 บาทนะเป้าหมายระยะสั้น 21.6 22.2 นั่นเองนะครับ ต่ำกว่าระดับ 20.4 ก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วยดูโฮมก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะในวัน 2 วันนี้ก็ปิด 11.4 นะเป้าหมายระยะสั้นมีโอกาสขึ้น test 11.9 12.3 ต่ำกว่า 10.9 พิจารณา stop loss ด้วย EPG นะครับปิดที่ 7 บาทนะครับก็ เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับมีเป้าหมายระยะสั้นในการขึ้น test 7.25 7.5 นั่นเองนะครับต่ำกว่าระดับ 6.75 ก็พิจารณา stop loss ครับ ดู Stock in Trend กันบ้างครับ JMT ตัวแรกก็ ถือว่าเด่นขึ้นมาแล้วก็เป็นหุ้นที่ปิดเหนือ EMA 200 วันขึ้นมานะรวมกับ volume ที่ขยับขึ้นนะก็ลักษณะของการเล่นก็เป็นเรื่องของเป็น pattern คล้ายๆกับ Cup with Handle นะครับก็ตอนนี้กำลังเบรกส่วน Handle อยู่ก็มีโอกาสขึ้น test เป้าหมายบริเวณ 50.5 51.75 นั่นเองนะครับแนวรับ 47.5 46.5 นะครับต่ำกว่า 16.5 ก็ที่แนว stop loss ด้วยนะครับตัว ICHI นะก็เป็นการ recommend ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา test ที่บริเวณเป้าหมาย แรกนะครับก็มีโอกาสยังมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับตัวเป้าหมายถัดไป 17.8 18.3 แนวรับก็ขยับขึ้นมา 16.6 16.1 นะครับก็ประมาณการซื้อขายหรือว่า volume ยัง ขยับขึ้นต่อนะครับก็อันนี้ยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกกับราคาหุ้นอยู่นะครับตัวของ SABINA เองก็เล่นมี Technical Rebound จากแนวรับขึ้นมาเหมือนกันนะปิดที่ 26.5 เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสที่จะเล่นอยู่ในกรอบ Sideway Up ขึ้นไปนะครับตัวเป้าหมาย 27.5 28 บาทต่ำแนวรับ 25.75 25.25 นั่นเองครับต่ำกว่าระดับ 25.25 ก็พิจารณา stop loss ด้วยนะครับสำหรับ TISCO เองก็เมื่อวานขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะครับ เป็น Open White Line ขึ้นมา Volume สนับสนุนขึ้นมาจาก บริเวณกรอบแนวรับด้านล่างนะครับก็ ฟื้นตัวขึ้นมาจากบริเวณ EMA 200 วันนะครับมีเป้าหมายให้ test 102.5 103.5 แนวรับก็ 99 บาท 97.5 นั่นเองนะครับต่ำกว่า ระดับ 97.5 ก็เป็นการพิจารณา stop loss ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการ Technical Focus ในวันนี้นะครับเชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยครับวันนี้